หยังน้อบาดนี้ สองคน เฮ็ดหยังทิศ ปาดบักพริกแหม แดงจึงครึงเลยบาดนี้ ซ้ำนี่เขากินบ่หมดแล้วล่ะ ผลงานที่ปลูกไว้
มาแม่เสียหยานะ
ฮะ
เสียหยา
หมดแล้ว เจ้ามีหน้าที่เสียหญ้าข่อยมีหน้าที่เสียภาษีเนาะ
ตอนนั้นบอกว่าหักกัน
เจ้าเสียภาษีแทนบ่ล่ะ
อ๋อภาษีเขาก็เสียแค่นี้จ้ะ เสียอยู่ในบ้านดิ
โอ้ ปลูกไว้ได้กินอีหลีว่ะ
อืมน้องเพชรก็ดกดก
สะระแหน่ก็เต็มอยู่บ่ได้ ค่อยได้รดน้ำเนาะ
มันบ่มีน้ำ
น้ำก็บ่ไหลโอ้ยป้าป๋าเอ้ยปล่อยน้ำมาแห้งเลยเด้อ
คนอยู่บ้านหลายน้ำบ่พอกันเด้
ฮัด
พี่ก็ดกดก
ต้นนั่นแห้งคักบาดนี้
โอ้ยเหนื่อย
ขนาดฉีดปุ๋ยเทียเดียวเด่น
เอา
ปุ๋ยอาเฮียงเฮียงเทียเดียวนี่ เฮงเฮงซูเปอร์นาโนนะครับใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซื้อหลายก็ลด บ่ลดขึ้นก็ลดลง นี่คือพวกเพิ่นปลูกไว้ เก็บแล้วบัดนี้
มันเผ็ดก็กินอ่ะ ดก อืม เหนื่อย ออกกำลังกายสิ โควิดมันหนีหมด ชัวโควิดมันจะมาฮอดเฮา เฮาก็ใจขาก่อน มันฮ้อน
มันตายย้อนโควิดตายย้อนฮ้อน
นั่น
โควิดก็ย่านฮ้อนคือกันสิมาหาอีพ่ออยู่ตัว
นี่นี่มาดูดกดกมากเลย
เอาเลยทิศเก็บเอาไปไว้กินเฮา อืม ไม่เสียแรงเลย แต่เสียแรงแต่บ่เก็บไปกินวะ <laughs> จนเน่า เต็มเลยนี่
เดี๋ยวมันก็เกิดมา แม่มันแม่มันอยู่หันเนาะ
ผมมาเบิ่งจักเที่ยอะไร หญ้าจนท่วม หมากก็เต็ม
เสียหญ้าปลูกไม้ปะเนี่ย
นี่กินกับสมงัวนี่หมดเท่านั้น พริกแบบนี้ กินกับก้อยกับลาบ
หูอย่างน่าปะเนี่ย
มันเป็นถมดินบ่อเต็ม โอ้ยระวังงากพริกเนี่ย
เสียตั้งแต่เช้าแล้ว มาแล้วมันหอม งานมาเก็บนี่เด้อ เราจะแย่
รถแกใหม่
ปลูกไม้ก็สิงามเด้อปะเนี่ย ว้าดกขนาด
ที่สวนนี่เฮ็ดไว้แต่ปลูกผักกินเนาะ
มันน่าดกขนาดเลย เพิ่น
ที่สวนฝากไปพุ่นกับปลูกสร้าง ทางนี้กับเฮ็ดสวนกิน
เพราะว่า เดี๋ยวจะเอา ดินบล็อกมาอ้อมก้อขึ้นแล้วเอาไปเสื่อน ดินที่ว่าเขาจะเห็นเป็นสอดดำๆนะ แล้วเขาก็ปลูก ปลูกอยู่โซนเต็มหมองนี่ ตรงนี้ก็ปลูกละ
สวนรอกำแพง
แม่นจะกั้น จะกั้นตั้งแต่นู่นอ่ะให้บล็อกบล็อกน่ะกั้นมาสุดนี่ปลูกแต่โซนนี่
เอาเครื่องสวน มองหันหาได้เฮ็ดร้าน
อันนี้อันนี้ปล่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมังเพชรออกหมดเก็บกินมาละ สวดถิ่มด้วย แต่มันดกเติบอยู่เด้ เพราะว่า มื้อนั้นไปซื้ออันต้นหอมยาย แล้วเพิ่นเห็นเบี้ยหลายเพิ่นบอกว่า เอาไปปลูกไม่หล่าเสร็จเอาไปพอดีเลย ก็เลยถอนของเพิ่นมา ปลูกให้กินเฉย
ต้นซ้อนแต่พริก เอ้าเขาเจ้ามาเทอหย่างลงนี่ เทปูนมาล้างปูนมื้อนั่นบ่ หม้องนี้มันเป็นบ่อ บ่อน้ำเด้นี่บ่อน้ำ ไหลออกจากพุ่นมา
เออเออเจ็บเจ็บ
มีฮอดหญ้าคาบัดนี้ ส่วนนี้เฮ็ดไว้ปลูกกิน ข้างหลังเห็นสิไปปลูกมันก็เสีย บรรยากาศ บรรยากาศข้างหลังเอาไว้ถ้านั่งเล่น ชมบรรยากาศยามเพิ่นดำไร่ดำนาเกี่ยวข้าว ตะเวนกำลังสิลง แลงๆ ฝากไปให้พี่น้องผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อผู้อยู่ในเมืองกรุงเหตุการณ์เหตุงาน คิดฮอดบ้านเมื่อใดโควิดหมดแล้วก็มายามกันเด้อ บางอย่างสิเป็นผู้ล่างแม่นบ่ คันให้ เอฟ ซี มายาม <laughs> มึงสิอาบน้ำให้เพิ่นแม่นบ่
ล้างสะอาดเด้น่ะ
นิทิศ สิอาบน้ำให้เพิ่นบ่ เอฟ ซี มายาม <laughs> เสียดายต้นแค่เด้เนาะ ใหญ่ดูหลายตายซ้ำ ต้นม่วงต้นนี้คือปลูกแต่ถมที่ที่แรก บนผู้อื่น
ว่าได้หลายได้เนี่ย เก็บมังเพชรไปเนี่ย
อาจารย์คมเขี้ยวปลูกไว้ปลูกสิบกว่าต้นเหลือต้นเดียวนี่ ต้นมะม่วง
แล้วก็บ่เป็นบ่เป็นลูกนะ บ่เป็นหมาก
เออ บักม่วงพันธุ์พื้นบ้านอหย่างบุ
หมายความว่า หมายความว่าเราลูกบ่ดก
เอา
เบิ่งเอาได้คนนั้นลูกดกนี่
เอาก็ได้ลูกผู้เดียวเด้
คนนั้นลูกดกนี่ปลูกมังเพชรดกเพราะว่าสายันมันลูกมันพ่นปลูก
ว้าย
ก็เลยดก บ่ดกจังหมาก
ไม่ดีนะ
เมียก็หลายลูกก็หลาย เบิ่งเลยต้น
อืม
นี่คือเรื่องจริงคนใดมีลูกดกหรือว่าเมียหลายนี่ มาปลูกแล้วของออกดีขนาด
บ่
นะ ขนาดนี้ ขนาด
เอานี่ยังตอดกูบาดนี่ เออดึงงามขึ้นทิศ เอาเอาแต่พริกไว้บาดนี่ อื่นเอาถิ่มหมด เอ้ยไม่เองตอดกูบาดนี่ยัก
เก็บ
เก็บใส่น้ำกันนี่เตียวพริก
น้ำกันเลย
เอาแต่หมากเหลืองเหลืองมาเนาะ
บ่บ่ต้องหมักเดียวเอาหมักซุป
เอา หมากสุกบ่เอาเอาหมากเหลืองหมากแดงมัน โอ้ได้ผลได้ผลบัดนี้ นี่ล่ะผู้ใดปลูก พริกปลูกผักบ่ได้ผลอย่าเสียลืมเด้อ อันนี้บ่แม่นโฆษณาขายเด้อ อยากให้พี่น้องได้ผลผลิตสนอก
เรื่องจริงได้เนี่ยใส่เลยเห็นผลดี ตอนที่ดินเนี่ยบ่งาม
อืม
ใส่เข้าไปแล้วง่าย มัวแต่ลูกดกแล้ว ผมก็ดกน้ำพุ่นอ่ะ
คือบ่โลกฮอนหมอยพุ่น
เออน่ะ
โอ้ยมาสาบพริกข่อยทิ่มแม่ไม่ใหญ่อัน
จากแรกห่อนตาแดดตาไล่เด้ ดีเด้อบ่สามารถผัวทิม
ห่วย ช่างเว้าแท้ล่ะ
เนี่ย
อ่ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ ผลงาน พอ
เฮงเฮงซูเปอร์นาโน
เพิ่นบ่ให้ไปใส่ก็เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดเวียกเสียหญ้าอ้อมบ้านนี่ ปลูกผัก เพิ่นบ่ให้ออกไปใส่ก็ดีคือกันเพราะว่ามันบ่ค่อยได้อยู่อยู่บ้านได้อยู่บ้านก็ปลูกผักกินตัวเองปลูกเอง จะได้ภูมิใจเจ้าของ
สร้างบ้านไว้บ่ได้อยู่จักเที่ย นี่แหละชีวิตข่อยเกิดมาได้อยู่บ้านปีนี้แหละตกงานก็ตกปีนี้ งานสงกรานต์ เป็นนักร้องมาแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองคุณไหม
โอ้ตำปูข่อยบ่ทันตายพุ่น
อืมโอ้ยขึ้นชายหอมแต่ใส่ยำ ระวังนะแม่ระวังนะ เอาไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง จนแห้งจนเหี่ยว